สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับน้องมะนะคะ วันนี้น้องมะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำค่ะ คือตัวนี้เลย BeUcup ตัวนี้คือถ้วยอนามัย ที่จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายจากผ้าอนามัยได้เยอะมากๆ ตัวนี้สามารถใช้ได้ถึง 5-10 ปีเลยค่ะทุกคน เราไม่ต้องไปสิ้นเปลืองกับผ้าอนามัยอีกต่อไป เพราะว่าน้องมาได้ลองใช้ตัวนี้มาแล้วประมาณ 2 เดือนนะคะ รู้สึกว่าชอบมาก แล้วก็แบบประหยัดได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมาจะพาทุกคนดูในกล่องนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างค่ะ
นี่นะคะทุกคนหน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องน่าใช้มากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูในกล่องว่ามันเป็นยังไง เปิดกล่องออกมาเราก็จะเห็นคู่มือการใช้งานนะคะ ว่าน้องใช้งานยังไงบ้าง ตัวแรกนะคะก็จะเป็นถ้วยอนามัยนะคะเขาซีลมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้พอเราใช้เสร็จนะคะ ก็เก็บไว้ในนี้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเจลล้างนะคะ เพื่อทำความสะอาดให้น้องสะอาดอยู่ตลอดเวลา นี่คือเซตทั้งหมดนะคะ ที่เราจะได้ภายในกล่องจ้า
เดี๋ยวน้องมาจะพาทุกคนแกะนะคะว่าถ้วยอนามัยเป็นยังไงนะคะ นี่หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ใครนะคะที่อยากรู้ว่าน้องตัวนี้ใช้ยังไง เดี๋ยวมีคลิปวิธีใช้ให้ดูนะคะ ไปดูกันเลย
Love you now. Love you now. I know how to love you now. I know how to love you. I know how to love you now.
เป็นไงล่ะคะ คือใส่ง่ายมากๆ มากที่สุดใน 3 โลก แล้วก็ประหยัดมากๆที่สุดใน 3 โลกเช่นกัน พอเราใช้เสร็จนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ซึ่งเป็นตัวล้างนะคะ เป็นเจลนะคะ เป็นขวดแบบนี้ ซึ่งเอาไว้ใช้ล้างน้องตัวนี้นะคะ เวลาที่เราใช้เสร็จ เราก็ล้าง พอล้างเสร็จนะคะ เราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาแล้ว เก็บน้องเข้าไปอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราเป็นประจำเดือน เราก็เอาน้องออกมาใช้นะคะทุกคน พกพาคือง่ายมากๆนะคะ นี่พกไปแค่2ตัวนี้เท่านั้น ผ้าอนามัยก็ไม่ต้องพกแล้ว พกตัวนี้เท่านั้นเลยนะคะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่กลัวว่าแบบน้องจะเลอะหรือเปล่า น้องจะซึมหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้น้องมาจะมาใช้ให้ทุกคนดูนะคะว่าน้องเขาเนี่ย จะรั่วจะซึมจะเลอะไหม ถ้าเรานอนเล่นโทรศัพท์กลิ้งไปกลิ้งมานะคะ มันจะเลอะโซฟาหรือว่าเลอะที่นอนไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ที่เราใส่น้องถ้วยอนามัยโดยที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ เปลี่ยนอีกทีก็คือจะนอนแล้ว เพราะว่าเรากำลังจะไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะคะ เราต้องทำความสะอาดน้องถ้วยอนามัยก่อน แล้วเราค่อยนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวน้องมาไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้องถ้วยอนามัยเรียบร้อยค่ะทุกคน ไม่ต้องห่วงเลยว่าน้องจะไหลหรือว่ารั่วหรือว่าซึมนะคะ น้องมาก็ทำให้ทุกคนดูแล้วว่าถึงว่าเราจะนอนท่าไหนนอนหงายนอนคว่ำนอนตะแคงน้องก็ไม่ไหลค่ะ ปลอดภัยหายห่วงต้อง BeUcup นะคะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังลังเลอยู่ น้องม้าอยากจะบอกเลยนะคะว่าน้องปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ประหยัดเงินเราได้เยอะมากๆด้วยนะคะ Good night ค่ะทุกคน